ทำไมความรักแบบ LGBT เป็นเรื่องผิดกฎธรรมชาติ เป็นเรื่องผิดศีลธรรม เป็นเรื่องต้องห้ามในศาสนาอิสลามนะครับ แต่สำหรับศาสนาพุทธนั้นไม่ผิดนะครับ ถ้าไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน หรือไม่ไปประพฤติผิดลูกเมียคนอื่นนะครับ ผมก็เลยตั้งคำถามครับว่าทำไมล่ะครับนะ บางคนเกิดมาไม่เหมือนคนอื่น รักชอบที่แตกต่าง ต้องมองว่าเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ ไม่มีใครอยากเกิดมาเป็น LGBT หรอกครับนะ แต่มันเลือกเกิดไม่ได้นะครับ มันผิดมากหรอครับที่เกิดมาชอบเพศเดียวกัน มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับเพศเดียวกันมากกว่านะ มันผิดขนาดนั้นเหรอครับนะ เพราะก็เกิดมาบนโลกนี้เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกัน มีความคิดมีความรู้สึกเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แสดงว่านะครับคนที่เกิดมาไม่เหมือนคนอื่น ก็มองเป็นเรื่องผิดแปลกผิดธรรมชาติเหรอครับนะ ไม่ควรที่จะได้รับการยอมรับในสังคมเหรอครับนะ อย่างเช่นคนที่เกิดมาหูหนวกตาบอดนะครับ เกิดมาพิกงพิการนะ และอื่นๆ เขาเลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหมครับนะ แล้วทำไมต้องไปถือโทษโกรธเขาไม่ยอมรับเขาด้วยนะ มองว่าเขาผิดแปลกไปจากคนอื่นนะครับ เปรียบดังนะ เช่นทุ่งดอกทานตะวันที่กว้างใหญ่เนี่ยนะครับ นั้นบังเอิญมีดอกดาวเรืองเกิดขึ้นมาอยู่ต้นหนึ่งนะ คนที่เดินมาเห็นเนี่ยนะ ก็เอาจอบเนี่ยถางทิ้งทำลาย และมองว่ามันผิดธรรมชาติ ว่ามันไม่เหมือนกับต้นอื่น ทั้งที่มันก็เป็นดอกไม้เหมือนกัน คนใช่ไหมล่ะครับ ที่แบ่งแยกนะ ธรรมชาติมันไม่ได้แบ่งแยกอะไรนะครับ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ ควรมองกลับกันนะครับนะ ชีวิตเกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง ทุกคนทุกชีวิตย่อมอยากจะได้รับอิสรภาพ ย่อมอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบนะ แต่สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนั้น มันดันไปขัดต่อศีลธรรมที่ใครไม่รู้กำหนดซะงั้น ทั้งที่มันไม่มีใครทำให้ใครเดือดร้อนนะ ผมมองว่านะครับมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะฮะ บางคนบอกว่าแล้วถ้ายอมรับ LGBT แล้วมวลมนุษย์เนี่ยจะขยายพันธุ์ได้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่านะฮะมีหลายคนที่ตั้งคำถามแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมล่ะครับนะ คนเราอ่าหนึ่งร้อยคู่เนี่ยชอบเพศเดียวกันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียด้วยซ้ำนะครับ นอกนั้นก็เป็นหญิงรักชายชายรักหญิงตามปกตินะครับ บางคนบางคู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะมีลูกนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะขยายเผ่าพันธุ์นะ แต่ในส่วนของพระเจ้าหรือในศาสนาอิสลามเนี่ยส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยมีลูกเยอะๆ เพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เอาไว้นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าการมีลูกสมัยนี้มันเป็นเรื่องง่ายเหรอครับนะ ทั้งรายจ่ายแต่ละเดือนเนี่ยบางคู่เนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ แล้วทำไมต้องบีบบังคับเขาให้ต้องมีลูก ให้เขาต้องมาลำบากเหนื่อยเลี้ยงลูกนะ ลำบากอยู่แล้วนะครับ ทำไมต้องสร้าง ลูกเนี่ยให้มาลำบากเหมือนกับเราเหมือนยัดเยียดให้เขาเนี่ยมีภาระต่อจากเราใช่ไหมครับนะผมว่าควรที่จะให้อิสระแก่กันนะครับ อย่างเช่น ใครที่ต้องการมีลูกก็ให้เขามีไปส่วนคนที่ไม่ต้องการมีลูกเนี่ยก็แล้วแต่เขาใช่ไหมครับนะทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะคิดว่าศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกเนี่ย นะจะช่วยอธิบายให้ผมเข้าใจทั้งด้วยเหตุผลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ